สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมา ชมการประกอบบ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังนี้ ของหจก.แองเจลิน่านะครับ ตอนนี้บ้านประกอบแล้วนะครับประกอบแล้วก็อันนี้ลูกค้า ทำเป็น คล้ายๆว่าแท่นรองนะครับ อันนี้เป็นปูนนะครับข้างในรองอย่างนี้อันนี้อันนี้เรายกให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับสองต้น เพราะว่ามันเป็นระยะ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้ สองต้นนะครับตรงนู้น ก็อยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับถามว่า ช่วงล่างนะครับ ด้านล่างนะครับถี่ไหมนะครับอันนี้วันนี้เราจะแหวกแนวหน่อยจะพามาชมด้านล่างครับ อันนี้คือด้านล่างของเรานะครับ อันนี้คือไม่ได้ปิดบังนะครับอันนี้คือถ่ายให้ดูเลย สี่สิบเซนนะครับแต่ละช่องสี่สิบเซน ของเจ้าอื่นไม่รู้ว่ากี่เซนนะครับแต่ของทางเราเนี่ย สี่สิบเซนไม้หนา หนึ่งนิ้วนะครับข้างล่างตัวนี้นะครับแล้วก็หน้า หกนิ้วนะครับ ความกว้างนะครับตรงนี้นิ้วหนึ่งนะครับ ขางโดยรอบตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่จะเป็นสองนิ้วนะครับสองนิ้ว หนาหน้า ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น เจ็ดนิ้วนะครับ อันนี้คือบริเวณ ข้างล่างของบ้านนะครับ จะประมาณนี้นะครับเวลายึดประกอบแล้วนะครับ มีคานตัวนี้นะครับ คานเล็กคานเล็กตัวเนี้ย ซอยสี่สิบเซนแล้วก็มีเสริมตัวใหญ่อีกเจ็ดนิ้วขวางกลางนะครับ จะทำให้ความแข็งแรงของพื้นในบ้านเนี่ย เยอะยิ่งขึ้นนะครับ แน่นหนานะครับ แต่ที่สายเขียวๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นสายดินนะครับ สายดิน ไว้สำหรับลงลงกาวนะครับตรงนี้ สายสีเขียวมาตรฐานนะครับขนาดมาตรฐานสีมาตรฐานสีเขียวนะครับ โดยรอบนะครับจะประมาณนี้นะครับข้างล่างนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่เคยเห็นข้างล่างนะครับวันนี้เรามา พามาดูข้างล่างกัน ไม้เก่านะครับข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้เก่า หลังไหนที่ไม่ได้ยกสูงนะครับข้างล่างเราจะไม่ได้ใสนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าหน้าปกติ ของไม้เก่าเนี่ยจะเรียบอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวจะใหญ่เท่ากันนะครับนี่เกรดตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ตัวนี้นะครับจะหนาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเป็นอย่างน้อยตรงนี้ อย่างน้อยๆเลยคือหนึ่งนิ้ว ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับความกว้างก็อยู่ประมาณหน้าหกนะครับตรงนี้หน้าหกนิ้วนะครับ ทุกตัวนะครับ ใส่หน้าแล้วก็ผ่านะครับ แล้วก็ ประมาณสองเมตรเนี่ยจะมีคานใหญ่นะครับตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้เป็นคานใหญ่นะครับ มีคานใหญ่ แล้วก็นี่นะครับตัวนี้คานใหญ่ นะครับ คานใหญ่จะมีเป็นระยะไปเรื่อยนะครับ ทั้งตัวบ้านแล้วก็ ตัวระเบียงนะครับนี่ก็คานใหญ่นะครับคานใหญ่แล้วตัวตัวเล็กซอยนะครับสี่สิบเซนนะครับ ความแข็งแรง แน่นหนาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันครับดูข้างล่างแล้ว ครับผมแล้ว เราขึ้นมาข้างบนกันแล้ว นะครับ ตอนนี้ช่างกิ้งของเรานะครับ ทีมงาน ออกหน้างานของเรานะครับกำลังทาสีพื้นนะครับ ตัวนี้ระเบียงด้านหน้าเนี่ยหนึ่งรอบนะครับ ตัวที่ช่างกำลังทาอยู่เนี่ยสองรอบ ครับเราจะทาทั้งหมดสามรอบนะครับ สามรอบนี่ก็คือเฉพาะเคลือบเงานะครับสามรอบชแลกแล้วก็ เชนไรท์ นะครับ รอบแรกนะครับ นี่ในห้องนอนนะครับในห้องนอนอันนี้รอบที่สองใช่ไหมครับช่างกิ้ง ห้องนอนรอบสองนะครับ ฝ้านะครับเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะในห้องนอน ยังไม่แห้งนะครับ ดู ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบสองแห้งผมจะขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลั๊กไฟ เรียบร้อยสวยงามนะครับบานสไลด์นะครับ ขอบหน้าต่างเก็บให้เรียบร้อยนะครับ รอยที่เกิดจากการขนส่งนะครับเราเก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดที่เห็นหย่อนอยู่นั้นคือสาย A นะครับ แล้วก็ตู้เบเกอร์นะครับ กระจกลายดอกพิกุลนะครับประมาณนี้มองจากข้างในนะครับ สวยงามนะครับตัดกับสี ไม้แดงของประตูเลื่อนนะครับ สไลด์คู่สวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวไปดู ด้านหน้ากัน ตัวนี้หน้าบ้านนะครับที่เราดูเมื่อกี้ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นชิงช้านะครับ ชิงช้าหลังนี้จะมีสองตัวนะครับมีหลังมีตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตรงนู้นตรงนู้นชิงช้าอีกหนึ่งตัว ฝ้า มีสามแบบนะครับ ฝ้ามีสามแบบคือตัวนี้นะครับ ลักษณะของ ส่วนนอกของตัวบ้านเนี่ย ภายนอกเนี่ยจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็ มุกเล็กตรงหน้าห้องบานสไลด์เนี่ยจะเป็นฝ้าระแนงไม้ไม้จริงนะครับตรงนี้ พูดว่าไม้จริงดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับฝ้าระแนงนะครับตรงนี้ ลงสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนะครับอีกรอบนึง ตรงนี้บานสไลด์นะครับสไลด์คู่เปิดออกสวยงามนะครับบานสไลด์คู่ กระจกโค้งนะครับ อันนี้คือสีขาวควันบุหรี่นะครับตัดฟ้าอ่อนนะครับ อันนี้คือสีมาตรฐานแต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทั้งฝ้าแล้วก็สีตัดขอบนะครับ ตอนนี้ยัง เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการเก็บงานในห้องนอนนะครับ ทั้งฝ้าแล้วก็ พื้นนะครับฝ้าก็ต้องอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่ ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับรอยต่อ ก็จะเก็บอีกหนึ่งรอบแล้วก็พื้นหนึ่งรอบครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้ภายนอกกำลังรอบสองอยู่ เดี๋ยวรอบสองช่างกิ้งทาเสร็จแล้วแห้ง เดี๋ยวเรามาดูรอบสองกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการเก็บสีนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมเวลาเก็บแล้วจะประมาณ ประมาณนี้นะครับ ฝ้านะครับ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับอันนี้สีโดยรวม ประมาณนี้นะครับ หลังนี้เดี๋ยวลูกค้าจะทำบันไดต่อเติมนะครับเลยเราเลยไม่เห็นบันไดนะครับ ข้างนอกมีไฟสองหลอดนะครับส่วนของระเบียงนะครับ ในห้องหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ในห้องสำหรับทำห้องน้ำหนึ่งหลอดแล้วก็ ตรงฝ้าระแนงมุกหน้าเนี่ยหนึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆกันนะครับ นี่นะครับ ลายนะครับตรงนี้เป็นม้านั่งนะครับม้านั่งแล้วก็ เคาน์เตอร์ซิงค์นะครับต่อกันตัวนี้ยื่นนะครับหลังนี้เคาน์เตอร์ยื่นนะครับ ด้านหลังจะเป็น ตาสับปะรดนะครับแล้วก็ มีช่อง นิดนึงไว้สำหรับ รับลมนะครับ สีหลังนี้สดนะครับสดมากออกจะ แดงสดนะครับ หลังนี้นะครับเดี๋ยว ทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับหลังนี้มีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องสำหรับทำห้องน้ำแล้วก็ มีระเบียงหน้านะครับ แล้วก็ระเบียงข้าง บวก เคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็ อ่างล้างจานนะครับ ตรงนี้ลูกค้าจะต้องมาทำในส่วนของกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์เองนะครับ ประมาณนี้นะครับมุมกว้างๆนะครับตามคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าไม่ค่อยเห็นมุมกว้างนะครับ ตอนนี้ มุมกว้างด้านหลังอันนี้คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราวนไปดูด้านหน้ากัน ครับ ก็ สีก็จะประมาณนี้ครับสีสวยนะครับหลังนี้ เดี๋ยวไปดูพื้นข้างในนิดนึงมองเห็นไหมนะ อ่าอันนี้พื้นข้างในนะครับ อันนี้คือเก็บแล้วนะครับสามรอบ นะครับแล้วก็ ฝ้าด้านบนนะครับ ควันบุหรี่นะครับตัดขอบสีฟ้าอ่อนนะครับ มองออกไปจะเป็นฝ้าระแนงแบบนี้นะครับมองจากในห้อง สีจะตัดกันกับฝ้าสีขาวนะครับ อันนี้เป็นชิงช้าอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังนี้มีชิงช้าสองตัว นะครับ ย้อนแสงนิดนึง ก็เห็น นะครับอ่ามุมนี้สวยครับ หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับตอนนี้เราส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ เพจเรือนไม้งามนะครับโดยตรงก็ได้หรือว่า โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง นะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับเรือนไม้งาม ฝาก ท่านผู้ชม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเข้าไปในช่องแล้วก็ เราจะมีคลิปให้ดู เรื่อยๆนะครับที่ไปลงไปส่งลูกค้าแล้วก็มีการอัปเดตหน้างาน นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ เรือนไม้งามทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ครับผมวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ